มาแล้วค่ะ มาแล้วร้อนร้อนร้อนไปตากปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆคน หนูไปตากปลามาแล้วนะ เริ่มหิวข้าวแล้วมาทำกับข้าวแล้วเนี่ยปลาไม่สุกสักที สัญญาณ Wi-Fi เป็นไรไม่ดีก็ไม่รู้ มาให้เห็นหน้ากันชัดๆมันมองไกลไปหน่อยเปิดไฟดีเนี่ยไฟแสงสว่าง มาแล้วมาแล้วมาทำกับข้าวกินกันนะคะ อยากอาบน้ำอีกรอบเลยอาบน้ำไปรอบแล้วเดี๋ยวต้องอาบน้ำอีกรอบเดี๋ยวไปปิดไฟดีกว่าไฟมันสว่างเกินน่ะ น้ำปลาไปตากแดดมาเรียบร้อย ค่อยยังชั่วหน่อย เป็นหวัดจะไม่ใช่ว่าจะหายดีนะตอนนี้ วันนี้เรามาทำยำหมูหน้าเขียงกันนะคะ เอาครึ่งเดียวพอ ใส่หมูสับไปครึ่งนึงซื้อหมูสับมาครึ่งโล แต่เดี๋ยวเราจะใส่ หั่นพวก สามชั้นกับพวกไส้ใส่เข้าไปด้วย สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วนี่เราใส่ หมูไปนิดเดียว ใส่เครื่องในด้วยอยากกินอยากกินเราก็กินอยากกินเราก็ต้องจัดใช่ไหมสดๆแล้วเราค่อยไปคั่ว อยากกินก็จัด อยากกินก็จัดจะประหยัดทำไมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นหวัดเป็นหวัด มาแล้วมาแล้ว นี่วันนี้เราว่างอะวันนี้ว่างมาทำหน้าเขียงกันช่วงนี้เราก็จะไลฟ์ทุกวันทุกวันหน่อยเย็นนี้เราจะลาบไก่นี่เก็บไว้ ส่วนอันนี้เราเก็บไว้เราจะลาบไก่สวัสดีจ้าเราจะลาบไก่แล้วเราจะเก็บสิ่งนี้ไว้ย่างตอนเย็นคู่กับลาบไก่เพราะว่าเราจะก่อกองฟืนถ้าเกิดว่า ฝนไม่ตกอะนะหนูก็จะก่อกองฟืนตอนนี้น้ำมันเริ่มลงแล้ว ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันแหละน้ำลงแล้วแหละ หั่นชิ้นเล็กๆบางๆ คั่วเข้าไปด้วยทำลาบหน้าเขียงกินทำยำหมูอ่ะภาษาไทยเราอ่ะยำหมู ใส่หอมใส่ผักชี ใส่เส้นจี้เข้าไปด้วยแล้วก็ใส่ไส้เข้าไปด้วยอันนี้เราถ้าเราทำกับข้าวกินเองมันจะดีตรงนี้ไงดีตรงที่ว่าแบบว่าเรานึกอยากจะแบบใส่อะไรเราก็ได้ใส่ใช่ปะล่ะ ใส่หมูสับไปครึ่งของครึ่งโล ใส่รวมไปเลยนะคู่กับหมูสับ แล้วก็ใส่ไส้ด้วย <laughs> ใช่ใช่ไว้ตอนกลางคืนตอนที่ไม่มีใครเห็นสวัสดีผู้รับชม154ท่านนะคะไว้กินตอนคืนอะ ฮ่าเดี๋ยว <laughs> ตอนไม่มีใครเห็นน่ะ ให้กินโชว์ตอนนี้เลยไหม ใช่อันนั้นไว้กินดิบตอนคืนตอนที่เขาหลับนอนกันหมดแล้วอะสวัสดีผู้รับชม191ท่านนะคะผ่านเข้าละสวัสดีผู้รับชม218ท่านผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะ ช่องนี้หนูจะไว้สำหรับไลฟ์ทำกับข้าวทำปลาทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เปิดขายหรอกพี่หนูก็ไลฟ์ทำกับข้าวหนูว่างๆหนูก็ไลฟ์ไปอะไรอย่างเงี้ยเปิดช่องไลฟ์ไปไลฟ์ทำกับข้าวเพราะว่าหนูปกติหนูทำกับข้าวเองอยู่แล้วไงหนูชอบทำกับข้าวกินเองพอถ้าไปซื้อเขาอ่ะมันก็ได้น้อยแล้วอย่างคือบางทีมันก็จะไม่อร่อยหรอกสู้เราทำกินเองไม่ได้ใช่ไหมล่ะ นะทำกินเองมันก็จะอร่อยแล้วจะถูกปากตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะชอบทำกินเองมากกว่า <laughs> ค่ะสวัสดีผู้รับชม237ท่านนะคะผ่านกันเข้ามาแล้วก็กดติดตามกันไว้ได้นะเราจะได้แบบเจอกันทุกๆวันเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้หนูจะราบไก่ เดี๋ยวก่อกองฟืนฟืนมีเยอะ อากาศเริ่มเย็นแล้วทำไมต้องก่อกองฟืนทำลาบหน้าเขียงก่อกองฟืนนะดีหลายอย่างเลยนะพี่คือประหยัดถ่านด้วยและอย่างหนึ่งคือกิ่งไม้ที่เรา ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์เราสามารถมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็ ก่อกองฟืนเนี่ยมันช่วยไล่ยุงด้วย <laughs> สำคัญเพราะว่าพิจิตรยุงเยอะมาก ยุงเยอะแต่หนูก็คือแบบ ไล่ยุงอะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะกดติดตามกันไว้ได้นะคะลูกชายนึกอยากกินเราก็เลยมาทำให้ลูกชายกินอะไรแบบเนี้ยช่องนี้สำหรับไลฟ์ขายไลฟ์ทำกับข้าวอย่างเดียวเลย ไลฟ์ทำกับข้าวชอบไลฟ์ทำกับข้าวเข้ามากดติดตามกันไว้ได้นะยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านเลยนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆหน่อยเดี๋ยวชิ้นใหญ่จัดจะติดคอ เดี๋ยวหั่น3ชั้นใส่เข้าไปด้วย ผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะกดติดตามให้ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ยังมี3ชั้นสวัสดีค่ะ ที่หนูบอกอ่ะหนูบอกว่าหนูไม่มีแฟน เมื่อกี้พี่ไม่ได้เข้ามาดูหนูไร้ทำปลา <laughs> ใช่แล้วเพราะว่ากำลังหาพ่อครัวมาขัดหม้อให้ <laughs> มีใครสนใจจะเป็นพ่อครัวขัดหม้อไหมคะ มีดคมไปไหนนะ น่าจะอยู่บนเพิงเมื่อวาน <laughs> ไม่เป็นไรที่บ้านมีเขียงหลายอันแต่ว่าเราหยิบอันไหนได้เราเอานั้นก่อนไง ถ้าเบื่อเขียงหรือว่าเธอเบื่อมีดดีกว่านะ ได้เลยมาถูหม้อให้ด้วยหม้อดำ <laughs> ที่ฝนมีดอยู่ไหนวะเนี่ย ว้าย เดี๋ยวดูมีดใหม่ก่อน หัวจะปวดเลย มีดคมๆของไฟน่าจะอยู่ สวัสดีนะคะมีดคมๆน่าจะอยู่ บนเพิง ต้องฝนให้คม รับสมัครคนฝนมีดให้ ก็ทำหน้าเขียงค่ะ รับสมัครคนถูหม้อกับฝนมีดให้หน่อย โอ้ยเฉือนๆแค่นี้ก็คมแล้วเป็นไงแล้วแน่นอนไหมล่ะ อันบางๆทำราบหน้าเขียงกิน หนูก็จะหมักไปเลยนะพอหมักเอา ไม่ได้เก็บเอาไม่ได้เอาเม็ดพริกจากที่ต้นที่นู่นมาต้องฝ่ายหั่นใส่เม็ดพริกด้วยถึงจะอร่อย เม็ดพริกอยู่ที่เพิงเมื่อคืนเนี้ย บนเพิงนั่งเล่นอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นใส่ทีหลัง หั่นใส่พร้อมคู่กับหอมผักชี ไปเก็บที่ต้นได้ไปเก็บที่ต้นพร้อมกันเลยทุกคนเก็บพริก ที่ต้นก็มีพอมีเม็ดอยู่ แค่นี้ก็เยอะละ เดี๋ยวเราหั่นหอมผักชีไว้ก่อนเลย นี่มา รับคนเดียวพอหลายคนปวดหัว <laughs> หมักไว้เลยน้ำปลาชูรส หมักไว้ก่อน แล้วเราพอหมักเสร็จเนี่ยมาแล้วเราค่อยคนคนคนสวัสดีค่ะเราคนเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเอาไป พอเราคนเสร็จแล้วเราค่อย ไปคั่วคั่วคั่วให้สุกอีกสักนิดนึง ปั๊บ อันนี้เราหั่นผักทิ้งไว้ก่อนอยู่พิจิตรค่ะ ค่อยใส่ทีหลัง โอ้ยอยู่ฟิลินอยู่แค่นี้เองสุรินทร์ หอมผักชีเราไว้ใส่ทีหลัง ตรงนี้ไม่มีเม็ดพริกเลย ตรงนี้ไม่มีเม็ดพริกเลยทุกคนไปเก็บพริกด้วยกันไหม เราไปเก็บพริกกันดีกว่าเก็บพริกในสวนกันดีกว่า ในสวนอะไรในต้นน่ะตรงนี้น่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่ต้นเอาไว้กินใส่พริกเม็ดแดงดีกว่าพริกเม็ดแดงไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อยแรงนี่ดูสวนหน่อย อันนี้สวนผักหวานนี่ สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ เนี่ยอันเนี้ยสวนผักหวาน เนี่ยหนูทำป๋าตากแดดไว้นี่ เดินมาเอาพริก ที่เพิงนั่งเล่นเนี่ยอันนี้คือสวนผักหวาน นู่นเลยสระ ข้างหลังเป็นสวนผักหวานทั้งหมด มีสระด้วย กบสระจากตรงที่หนูเคยนั่งไลฟ์ไปขุดใหม่ตรงข้างหลัง ขุดให้ลึกกว่าเดิม เดินมาเอาเม็ดพริกเนี่ย <laughs> เดินเข้าไร่เลยแล้วจ้างเขาตัดหญ้าไว้เมื่อวาน ในสวน อยู่อำเภอโพประทับช้างค่ะบางกระทุ่มก็ประมาณ40 60 70 โลจากบ้านหนูไปบางกระทุ่มอ่ะ70-80 โล มีไร่เดียวสวนผักหวานมีไร่เดียว สวนผักหวานมีแค่ไร่เดียวแต่ว่ามีหนูปลูกไว้300-400 ต้นอยู่ตอนนี้ก็เหลือประมาณ100 กว่าต้นได้มั้งนะมีตายอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบอันนี้นิดนึง เดี๋ยวหั่นมะนาวบีบใส่ก่อน เดี๋ยวบีบมะนาวแล้วเราก็ปึ๊บ ใช้มือคนได้เลย ขนาดนี้ใช้มะนาวกี่ลูก3 ลูกพอ รสชาติกลมกล่อม ก็จะมีปลูกมะนาวด้วยอยู่อำเภอโพธิ์ช้างอ๋อค่ะอยู่ตำบลดงเสือเหลืองค่ะ โยนไปในสวนเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ย ขายอยู่ค่ะต้นมันหนูก็ขายอยู่ มีต้นขายอยู่เหมือนกัน เอาสัก4 ลูกเดี๋ยวมันไม่เปรี้ยว <laughs> วันนี้จะทำราบหน้าเขียงนะคะ ยำหมูยำหมู คั่วแบบให้สุกๆแค่นิดเดียวพอแล้วไม่ต้องอันนี้มากนี่ดู อุ๊ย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  เดี๋ยวบีบมะนาวกันก่อนเลยนี่ บีบมะนาวพอเราคั่วสุกปุ๊บแล้วเราค่อยพอคั่วสุกแล้วเราค่อยไปใส่หอมผักชีกับพริก บีบมะนาวโชว์นี่ ตามสเต็ป มาแล้วมาแล้ว สุกมะนาวเปล่าก็ไม่รู้ได้บีบมะนาวขนาดเนี้ย ต้นละ20ค่ะต้นละ20เดี๋ยวมันก็สุก เอาลวกเอามาเนี่ย วิธี ทำกินเองไม่เป็นไรแล้วไม่ได้ใส่ถุงมือเลย เดี๋ยวมาคั่วให้สุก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 สักนิดนึงแล้วเราก็ อย่างเงี้ยนะมีการสุกมะนาวแน่ๆแหละถ้าอย่างเงี้ย <laughs> ทิ้งไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวไปล้างมือก่อนแล้วมาหั่นพริกแล้วเราคั่วปุ๊บแล้วเราค่อยใส่เลยเพราะว่าหนูใส่น้ำปลาชูรสมะนาวไปเรียบร้อยแล้ว พอเราคั่วนิดๆเดี๋ยวมันก็สุกไม่ต้องคั่วเยอะ ทำราดหน้าเขียงนะคะยำหมู เสร็จแล้วตอนนี้เรามาหั่นพริกกันก่อน เดี๋ยวหนูหั่นพริกก่อนเด้อหั่นพริกก่อนนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ หั่นพริกเพื่อไว้ใส่ที่หลัง ส่วนพริกเขียวที่ต้นนะหนูเอาไว้แกล้มข้างนอกเอาไว้แอมข้างนอก ดูก่อน มีจะยาวยาว <laughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ โอ้โหอนาถาเหลือเกิน <laughs> คอยหั่นใส่ทีหลังสวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะจ๊ะ <laughs> มีดไม่เข้ากับการหั่นพริกเลยวะ ขี้เกียจเดินไปหยิบแล้ว <laughs> ขยันจัด ไป กลกแกลกกลกแกลก ในหม้อแล้วนี่แหละ กลกแกลกแกลกแกลกในหม้อดีแหละ เกลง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  เรามาจัดกันในหม้อนี่เลย คลุกเคล้ากันในหม้อเลยนะครับ ซื้อปืนยิงแก๊สมาใหม่แล้ว มัน ติดช้าติดยาก ก็ยังชั่ว มาเลย โชว์กระเต็บกันในหม้ออย่างนี้นี่แหละ ทำนาบหน้าเขียงกิน ยำหมูลูกชายอยากกิน ใส่เครื่องในเข้าไปด้วยนี่แหละ น่าจะสุกตั้งแต่มะนาว3 ลูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อน ลองเอาแบบสุกหน่อยแต่ไม่ต้องสุกมาก ได้เลยค่ะมาทานด้วยกันนะครับ ไม่ต้องสุกมากไม่ต้องสุกมาก เอาแค่สุกพอประมาณพอ พอแล้วพอแล้ว ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เย็นนี้ เย็นนี้เราจะไปลาบไก่ด้วยกัน บ๊ายบาย แบตจะหมด